ทำไมเทปจึงฟังแล้วหยาน หรือที่หลายๆคนเรียกว่าเทปยืดนะครับ จากที่ผมเล่นเทปมาระยะหนึ่ง ก็ พบสาเหตุหลักๆอยู่ สาม อย่างนะครับ หนึ่ง คือตัวเทปหมุนแน่น สอง ถ่านอ่อน สาม เทปมันยืดจริงๆนะครับ ในส่วนของข้อหนึ่ง แก้ไขได้โดยการ กอเทปไปกับประมาณ สามถึงสี่ รอบ เพื่อให้ตัวหมุนเทปนั้นคลายลงแล้วก็ลื่นขึ้นนะครับ สอง ถ่านอ่อน สามารถแก้ไขได้โดยการใช้ตัววัดถ่านว่ามีความแรงพอหรือไม่ ไม่ก็ใช้ถ่านชาร์จเอา ข้อควรระวังคือต้องเป็นถ่านที่มีความแรง หนึ่งจุดห้า โวลต์ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นถ้าเราใช้ถ่านที่มีความแรงต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า โวลต์ จะเหมือนเทปมันยืดนะครับ เวลาฟัง สาม เทปยืดจริงๆ แก้ไขได้โดยการอาจจะไปทำสปาเทปหรือแช่ตู้เย็นครับ ในส่วนของการแช่ตู้เย็น อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าสามารถช่วยได้จริงหรือไม่ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สามารถพูดคุยเกี่ยวกับเทปได้ที่ใต้คอมเมนต์หรือ request หัวข้อที่อยากจะให้ทำในคลิปต่อๆไปไว้ได้ในใต้คอมเมนต์นะครับ วันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ